คันมดแดงตายนะครับ แสดงว่ามีพิษโอ้สี โอ้ไผสิกล้ากินเนาะนี่ ตายบ่มดแดงตายบ่มดแดงตายนะครับเดือเสือบ่ครับ เทปุ๊บตายปั๊บเลยนะครับ <laughs> มันติ นะครับก็เห็ดผึ้งหว้านะครับ แกงแล้ว มันออกขมๆแล้วครับมันลิ้นเป็นแบบกินน้ำบ่แซ่บนะครับ ดอกตูมสองดอกนะครับ แล้วก็นี่นะครับ ดอกบานนะครับ มีอยู่5ดอกนะครับมองนี่ตูมสวยๆเลยนะครับ ลุงหลอดสิลองไปแกงลองเบิ่งนะครับบ่ได้กินโดนแล้วนะครับ เพราะมันบ่มีเห็ดหยังออกแล้วนะครับ ฮะ ถ้ามันแซ่บนะครับ เพราะว่า กินตั้งแต่วัยรุ่นมันอาจจะบ่แซ่บนะครับเฒ่าแล้ว อาจสิแซ่บก็ได้นะครับ <laughs> เฒ่าแล้วอาจสิบ่ขมนะครับเพราะว่าหลังๆมามักกินขมๆนะครับ ได้5ดอกนะครับ เบิ้ง5ดอกนี่สิแซ่บบ่นะครับ เดี๋ยวสิไปแกงกินนะครับ ดอกงามนะครับมาหาเห็ดปวกบ่ได้ดอกนะครับ เห็ดรวมนิดๆน้อยๆนะครับ นี่ได้เห็ดอันนี้ก็สร้างมันนะครับ แก้วคือกันนะครับเห็ดหยังน้อ <laughs> บ้านลุงหลอดเอิ้นเห็ดผึ้งหว้านะครับบ้านข้าเจ้าเอิ้นเห็ดหยังน้อนะครับแซ่บบ่นะครับ ผู้ใดมักนะครับคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปครับ อันนี้คือเห็ดนะครับ ที่แรกลุงหลอดก็ว่ามันเห็ดไอ้ ว่ามันเห็ดไอ้ เห็ดผึ้งแหล่นะครับเห็ดผึ้งแหล่ <laughs> เห็ดผึ้งอิหยังนี่ล่ะ มันพอมาต้มมันบ่แม่นนะครับมันเป็นออกแหล่ๆเลยนะครับ แต่มีคนบอกลุงหลอดนะครับว่า ถ้านะครับเห็ดพิษนะครับเอา เทให้มดแดงกินคันมดแดงตายก็แสดงว่า มันมีพิษนะครับมดแดงยังตายเดี๋ยวเราไปเท ให้มดแดงกินนะครับว่ามดแดงมันสิตายบ่นะครับผมบ่ น้ำแหล่แอนแอนอยู่นะครับ เห็ดผึ้งนะครับ จิกผึ้งออกแหล่ๆนะครับเดี๋ยวไปเทใส่มดแดงนะครับว่ามันสิตายบ่นะครับ คันมดแดงตายนะครับแสดงว่ามีพิษโอ้สี โอ้ไผสิกล้ากินเนาะนี่ ตายบ่มดแดงตายบ่นะครับ อุ้ย ตายนะครับ มดแดงตายคาที่เลยนะครับ วายนะครับ แสดงว่ามันกินบ่ได้แล้วมั้งเห็ดอันนี้ มดแดงตายคาที่เลยนะครับ เอ้ย โอ้โห พิษรุนแรงนะครับ เอ้ย ต้มเห็ดนะครับ น่าจะเป็นเห็ดพิษนะครับ บ่กินดอกนะครับ เบิ่งมันแหล่นะครับ สีแหล่นะครับ เห็ดเผิ้งอีหยังบุนะครับ <laughs> ว่ามันเห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้งอีหยังก็จำบ่ได้นะครับ แต่ว่าเทใส่มดแดง มดแดงตายนะครับ เหลือเชื่อบ่ครับ เทปุ๊บตายปั๊บเลยนะครับ <laughs> มันสิบ่ตายจั่งใด น้ำเดือดๆ ติ <laughs> ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ